suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เหยี่ยวข่าว
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดม ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี พบจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทย โดยเจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งกล้องดักถ่ายภาพสัตว์ป่า บริเวณที่พบร่องรอยที่คาดว่าน่าจะเป็นจระเข้น้ำจืด เมื่อเจ้าหน้าที่มาเก็บกล้องดักถ่ายภาพสัตว์ป่า ปรากฏว่าพบภาพจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทยหนึ่งตัว ขึ้นมานอนผึ่งแดดในบริเวณเนินทราย ริมแม่น้ำลำโดมใหญ่ ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดม ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่สามารถบันทึกภาพเป็นหลักฐาน ยืนยันการมีอยู่ของจระเข้น้ำจืดในพื้นที่ได้ จากที่ผ่านมาพบเห็นเพียงร่องรอย กองมูล และการบอกเล่าถึงการมีของจระเข้น้ำจืดในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดม ซึ่งจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทย จัดอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งในสภาพธรรมชาติ โดยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดม จะได้วางแผนสำรวจและศึกษาวิจัยจระเข้น้ำจืดในพื้นที่ต่อไป ตลอดจนประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้คนในชุมชนเห็นคุณค่าและช่วยการอนุรักษ์จระเข้น้ำจืด และทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ต่อไป
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆ เพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์